ตาไปแล้วอีหลี เรียบร้อย คิดฮอดตาแฮง สวัสดีครับ
ปากจะได้บิ๊กค่ะกะลูก
ไห้
สิไปกับตา สิไปไสเนาะกับตา
ร้องให้หยังอ่ะ ร้องให้หยังอ่ะ สิไปกับตานะ ตาไปแล้วอ่ะ ตาไปแล้ว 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 โอ้ กินข้าวได้เลย เมื่อกี้ตามาครับ เอาไข่มาให้ ร้องไห้ไปกับตาเลย โอ้ ตา ตามาแล้ว สิอ้อนน้อง ที่มันเขาว่าเขาร้องไห้ไม่ออกเสียง โอ้ ตาแบบนี้ครับ สิเอาไปลงเลย สิ ไม่อยู่ดอก
ให้ผมไหม
สู้น้องบ่ได้เลย น้องแนวหนา ผีกระเบะปากเหมือนกันวะ ไหนเนาะ ไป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  เฮ้ย ไปนั่งนั่นแล้ว คิดถึงตา เมื่อกี้ตามา เอาไข่มาให้ อันนี้ดิ มึงยังเขาเลยบ่นี่ เออ จะว่าน้ำไผ่ เออ น้ำบ่ เห็นน้ำเปรี้ยวแจ๊ปาก แจ๊ะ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 เลยว่ะ ยักคิ้วกันนี่ ยักคิ้ว ยักคิ้วมันเป็นจั่งใด ยักคิ้วมันเป็นจั่งซี้บ่ แซ่บบ่ ฮะ อีหล่าแซ่บบ่ เออ อีหล่าแซ่บบ่ ฮะ แซ่บแล้ว นั่ง เลี้ยงดัง กำลังคิดอยู่ ไปโรงเรียนดีบ่วะ สุดท้ายก็ไปครับ เนี่ยเนาะ อันนี้ไปโรงเรียนบ่นี่ บ่ไป ขออภัยในความชืดขี้มูกนะครับพ่อแม่พี่น้อง อดใจบ่ไหว มันออกดังแล้ว เออชอบอย่างไง กัดเด็กแค่นิดเดียว นะครับเอาเข้าอย่างนี้ด้วย หนูกัดแค่นิดเดียว เพราะแค่วไม่มีนะครับถ้าแค่วมีก็ดีดีเลย เฮ้ยใครมาวะ ใครมาวะ พี่ชายก็ยังนั่งเหมือนเดิมครับ ไปแล้วไปหาของเล่นแล้วไม่ใช่น่ะ ตาบอยู่ตาบอยู่ ตาไปแล้ว โอ้ยตาไปแล้วทำไงได้วะ คิดถึงตาครับคิดถึงตาปิดประตูเองทันทีครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปซองไปซอง ตาไปยังวะตาไปแล้วอีหลี ตาไปแล้วอีหลี เจอเรียบร้อย ขี้หอตาแห้ง บัวขี้หอตาแห้ง คิดหอตาไหม ไอ้ อะไรลาลีลาลีโล อะไรลาลาลาลีโลเนี่ย คือมันคืออะไร อิหยัง ใช่ปะ ใช่ปะ อยากใช่ปะ ถึกใจเขาครับ เอาขาเกาะโต๊ะเนาะ ปะปะปะปิปะปิโป ปะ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 ปิโป บึงหนองกิน กินไม่ยั้งครับ อะไรเข้าปากอะไรเข้าอย่างเดียวครับตอนนี้ อร่อยมากเลยเอา ผมนั่งกินชั่วโมงยังก็นั่งได้นะผมว่า เดี๋ยวดูมือดูมือ เธอไว้ได้ เลย เฮ้ย บมบม บม บมบม บม บมบมบม บม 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 บมบมบม ใจ อยากดิ้น คราวนี้วันนี้เธอไป ใบบัว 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 หิวข้าวไหม ใจ จะจ้า กี่วัน ฉันก็ไม่หันมาแล เดี๋ยวปะ ฮะ
ไปทางไหน
โซฟาทางก็เป็นเธอได้ไหมเอ่ย เอ้ย ใช่ปะ กินอย่างเดียวเลย กินในบะซ้อนเลย แซ่บอยู่แล้ว มองแนมพี่ไทย พี่ไทยตกดัง จุกรัง ขี่ ขี่จักรยานแล้ว อืม แซ่บปะ เอาละไปขี่จักรยานแล้วดูไป ขี่เป็นอยู่ คลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์ กดใจครับสวัสดีครับ